คณะทำงานตามแผนงานความมั่นคงทางอาหาร นักวิชาการ สมาคมประชาสังคมชุมพร สมาคมเกษตรกรชาวสวนยาง สิบหก จังหวัดภาคใต้ เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยาง การยางแห่งประเทศไทย ได้จัดทำเวทีประมวลผลข้อเสนอเชิงนโยบาย และรับฟังความคิดเห็น สาม เวทีหลัก คือ เวทีอบรมพัฒนาสวนยางยั่งยืน กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางบ้านฝายคลองน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง เวทีประมวลข้อเสนอเชิงนโยบายระดับพื้นที่อำเภอละแม จังหวัดชุมพร และเวทีประชุมกรรมการเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดชุมพร เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อเสนอเชิงนโยบายต่อการส่งเสริมและพัฒนาสวนยางยั่งยืน
ขอให้กยทปรับเปลี่ยนกฎระเบียบข้อบังคับกติกา เพื่อให้เอื้อต่อเกษตรกรผู้ปลูกพืชร่วมยางนะคะ ในแบบสามของกยทค่ะ เพื่อให้เป็นชุมชนสีเขียว เป็นคลังอาหาร และเป็นคลังยาด้วยพืชสมุนไพรค่ะ สามารถเป็นแรงจูงใจให้กับเกษตรกรผู้ปลูกพืชร่วมยางได้ค่ะ
ข้อเสนอสวนยางยั่งยืน ต่อการยางแห่งประเทศไทย หนึ่ง ขอให้ขยายรูปแบบการสนับสนุนไปถึงสวนยางอายุเกิน ยี่สิบห้า ปี โดยไม่ต้องโค่นปลูกใหม่ แต่ใช้รูปแบบที่เหมาะสม เช่น รูปแบบผสมผสาน แบบกยทสาม และเพิ่มปริมาณเป้าหมายการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรผสมผสานในแต่ละปี สัดส่วนเป้าหมายพื้นที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวสวนยาง สอง ขอให้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ จากบัตรสีชมพูเป็นบัตรเขียว และมีสิทธิ์ในการรับสวัสดิการและผลประโยชน์เช่นเดียวกับเกษตรกรชาวสวนยางทั่วไป สาม ขอให้ดำเนินการและประสานความร่วมมือหน่วยงานรัฐและภาคีเครือข่ายต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนการทำสวนยางยั่งยืน ดังนี้ สามจุดหนึ่ง การจัดกระบวนการเรียนรู้สวนยางยั่งยืนที่ต่อเนื่อง โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้สวนยางยั่งยืน ส สามจุดสอง จัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ สวนยางยั่งยืนที่เกษตรกรเข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้ง่ายผ่านแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สามจุดสาม มีมาตรการหรือเพิ่มแรงจูงใจการทำสวนยางยั่งยืนที่ชัดเจน เช่น งบประมาณสมทบ สำหรับผู้ขอทุนประเภทสวนยางยั่งยืนเพิ่มขึ้นไร่ละ
หนึ่งหมื่น บาท
เป็นต้น สามจุดสี่ การสนับสนุนปัจจัยการผลิต เทคโนโลยีการผลิตให้กับชาวสวนยาง รูปแบบนำร่อง หรือ เป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น ระบบน้ำไหลโซลาร์เซลล์ การผลิตสารชีวภัณฑ์ เป็นต้น สามจุดห้า มีกลไกการขับเคลื่อนสวนยางยั่งยืนที่ชัดเจน เช่น คณะกรรมการหรืออนุกรรมการการขับเคลื่อน ส่งเสริมสนับสนุนสวนยางยั่งยืน เป็นต้น สี่ ขอให้การยางแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคี วิชาการ ศึกษาและพัฒนาทรัพยากรการผลิตที่สำคัญ เช่น พันธุ์ยางพื้นบ้านที่ต้านทานโรคอุบัติใหม่ นำมาใช้เป็นต้นตอ ที่เพียงพอ การคัดเลือก รับรอง และพัฒนาพันธุ์ยางต้านทานโรคให้ผลผลิตสูง ร่วมกับเกษตรกร พัฒนาระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ลดต้นทุนการผลิต และทรัพยากรการผลิตอื่นๆ